เหลี่ยมทุกดอก และบอกโดนรังแกและข่าวลวงที่ฝั่งกัมพูชาปั้นขึ้นมาแต่ชาวโลกจำนวนไม่น้อยกลับเชื่อตามนั้นกูรูบอกเลยว่าเหตุผลหลักๆเป็นเพราะช่องโหว่ทางการทูตของไทยผลักให้ถึงเราจะรบชนะในสมรภูมิชายแดนแต่กลับล้มเหลวอย่างแรงในสมรภูมิข่าวสาร นอกจากสมรภูมิรบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เหล่าทหารกล้าต้องเสียสละทุกหยาดเหงื่อเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองให้ยังคงอธิปไตยเอาไว้ได้แล้วยังมีอีกสมรภูมิที่ไทยยังต้องต่อสู้อย่างไม่อาจลดละได้คือสงครามด้านข่าวสารและการทูตท่ามกลาง Fake News ที่ถูกปล่อยออกมาจากทางการกัมพูชาโจมตีทำลายภาพลักษณ์ประเทศไทยต่างๆนานาซึ่งมีตั้งแต่ข่าวลวงในสมรภูมิที่ถูกปล่อยออกมาว่ากองทัพเขมรยิงเครื่องบินรบของไทยตกเรียบร้อยแล้วทหารไทยยอมจำนนกองทัพกัมพูชาขับไล่ทหารไทยออกจากพื้นที่ได้สำเร็จซึ่งแน่นอนว่าไม่มีมูลความจริงอยู่เลยหนักสุดคือกล่าวหาว่ากองทัพไทยใช้อาวุธเคมีโจมตีละเมิดต่อหลักโจมตีสากลก่อนจะถูกแฉยับในภายหลังว่าคือการเอาภาพเก่ามาปั้นข่าวลวงโลกภาพจากเหตุการณ์ดับไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดในลอสแอนเจลิสที่เครื่องบินของสหรัฐออกมาโปรยสารชะลอไฟเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถสร้างแนวกันไฟได้ทันเวลาเรียกได้ว่าผุดข่าวปลอมรายวันออกมาให้ไทยได้กุมขมับยังไม่รวมการเดินเกมทางการทูตสุดแสบจากฝั่งกัมพูชาอีกอย่างการอ้างว่าฝ่ายที่เปิดฉากยิงก่อนคือฝั่งไทยโดยการที่ฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาร่อนจดหมายหาคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC เพื่อร้องเรียนว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำไหนจะพฤติกรรมไม่เคารพข้อตกลงที่จับมือร่วมกันว่าทั้งสองฝ่ายจะยอมหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขในเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมแต่พอถึงเวลาจริงกัมพูชากลับละเมิดสัญญาตลบหลังด้วยการยิงใส่ทหารไทยไม่หยุดหย่อนก่อนจะเชิญทูตต่างประเทศมาลงพื้นที่ชายแดนเพื่อสร้างภาพว่าเขมรเคารพและทำตามสัญญาอย่างเคร่งครัดพระให้ท้ายที่สุดกองทัพไทยต้องลุกขึ้นมาออกแคมเปญ TruthFromThailand เชิญชวนให้ประชาชนช่วยติดแฮชแท็กบนโซเชียลจนกลายเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งบน X อย่างยาวนานเพื่อประกาศความจริงให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงมหากาพย์ความเหลี่ยมจัดจากฝั่งกัมพูชาท่ามกลางเสียงวิจารณ์หนาหูว่าผู้นำประเทศไทยยังเดินเกมสู้กับสงครามข่าวลวงได้ไม่เก่งพอทางทีมข่าวจึงขอให้ผู้มีความรู้ด้านนี้โดยตรงอย่างปุ่มสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีช่วยวิเคราะห์จนได้คำตอบออกมาว่าทางด้านการทหารของไทยนั้นถือว่าประสบความสำเร็จน่ายกย่องแต่ในภาวะสงครามแล้วจำเป็นต้องทำให้ครบทั้ง3ด้านเพื่อคำว่าชัยชนะอย่างสมบูรณ์ในสมรภูมินั่นก็คือชัยชนะทั้งด้านการทหารการทูตและการสื่อสารกับสื่อต่างชาติซึ่งกูรูรายนี้มองว่าไทยล้มเหลวในอีก2ด้านที่เหลือคือเทียบกับกัมพูชาแล้วถือว่าเขาวางแผนเดินเกมมาอย่างดีไม่ว่าจะส่งหนังสือร้องต่อสหประชาชาติทันทีหลังปะทะกับไทยและในวันที่เจรจาหยุดยิงที่มาเลเซียเป็นประเทศคนกลางก็ถือว่าฮุนมาเน็ตเตรียมคำแถลงมาเป็นอย่างดีไหนจากการวางแผนที่รัดกุมของฝั่งเขมรที่เชิญทูตต่างชาติลงพื้นที่ชายแดนเพื่อดูสถานการณ์จริงทันทีคือหลังวันที่ตกลงว่าหยุดยิงซึ่งก็คือวันที่ 29 กรกฎาคมมีข่าวออกมาว่าทางกัมพูชาเชิญทูตมาแล้วก่อนปรากฏภาพออกสื่อแบบชัดๆในวันที่ 30 กรกฎาคมในขณะที่ประเทศไทยเพิ่งเชิญทูตวันที่ 30 กรกฎาคมและได้ลงพื้นที่จริงวันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมานี่เองสะท้อนให้เห็นว่าเกมการทูตฝั่งบ้านเรา เดินตามหลังฝั่งกัมพูชาตลอด บวกกับที่รัฐบาลไทยไม่ยอมโต้แย้งกัมพูชาตั้งแต่วันแรกๆ ที่ฝั่งนั้นอ้างว่าไทยเป็นฝ่ายรุกล้ำเปิดฉากยิงก่อน เลยทำให้กระแสโลกบางส่วน มองว่าไทยเป็นคนผิดไปแล้วไม่น้อยเลย ยังไงก็ตาม อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรายนี้ ช่วยชี้ให้เห็นว่าความจริงแล้ว กัมพูชาในสายตาชาวโลกไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว โดยความที่เป็นทั้งรัฐบาลเผด็จการไหนจะเป็นประเทศแห่งการฟอกเงินของธุรกิจสแกมเมอร์อีก ดังนั้น ถ้าไทยรู้จักเดินเกมมากกว่านี้ เราสามารถดิสเครดิตทางการทูตผ่านประเด็นเหล่านี้ได้ง่ายๆ โดยการเอาหลักฐานต่างๆที่เขมรละเมิดสัญญาไปคุยกับประเทศมหาอำนาจในสหประชาชาติ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส รัสเซีย คือต้องคุยให้ครบ ไม่ใช่คุยแค่กับอเมริกาและจีนอย่างที่เป็นอยู่ เพื่อดึงประเทศเหล่านี้มาเป็นพวกของเราให้ได้
สายตาโลกมองสมเด็จฮุนเซนไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแท้จริง เป็นเผด็จการ มีเครือข่ายการฟอกเงินซึ่งสหรัฐก็เปิดโปงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ discredit สมเด็จฮุนเซนได้ทั้งทางสื่อ แล้วก็ในการชี้แจงกับทูตานุทูตว่าเขมรเป็นผู้รุกรานเนี้ยผมคิดว่าเราไม่ได้ทำคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยห้ามหาอำนาจเราต้องเดินให้ครบถูกไหมครับ อเมริการัสเซีย อังกฤษฝรั่งเศส จีน เราต้องเดินให้ครบไม่ใช่แค่อเมริกากับจีน แล้วก็อีก10กว่าประเทศที่เป็นผู้แทนหมุนเวียน ซึ่งหลายประเทศเป็นประเทศแอฟริกา ที่ผมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างไร เราก็ต้องเชิงรุกหมดเพื่อสื่อสาร
ยิ่งถ้าให้วิเคราะห์การนำเสนอข่าวต่อต่างประเทศ ยิ่งเจอจุดบอดหนัก ดูได้จากการที่กระแสสื่อต่างประเทศส่วนใหญ่ โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ ที่เขียนข่าวโดยไม่ได้ระบุรายละเอียดเชิงลึก คือนำเสนอแค่ว่าเกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชา ซึ่งเวลาคนนอกมองเข้ามาจะกลายเป็นว่าไทยเสียเปรียบ เนื่องจากประเทศเราเป็นประเทศที่มีกำลังรบเหนือกว่ากัมพูชามาก เลยถูกเหมารวมไปว่าไทยไปรังแกเขมรซะอย่างนั้น และยิ่งตอกย้ำความคิดผิดๆนี้ให้ยิ่งกลายเป็นเรื่องจริงไปอีก หลังจากกัมพูชาเดินเกม ส่งนักวิชาการไปออกสื่อต่างประเทศ เพื่อตอกย้ำแนวคิดที่ว่าประเทศตัวเองคือฝ่ายถูกรังแก ตัดกลับมาที่ไทย เรามีแค่คำแถลงจากฟากรัฐบาล ซึ่งถึงจะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษ แต่สื่อนอกกลับไม่ค่อยเอาไปทำข่าวเท่าไหร่ ถ้าให้วิเคราะห์เหตุผลเบื้องหลัง อาจเป็นไปได้ว่าการแถลงต่างๆ ของรัฐบาล ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ เพราะดูเหมือนเป็นการพูดแก้ตัวกับคนไทยมากกว่า ว่าได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปแล้ว ไม่ใช่มุมการทำความเข้าใจกับชาวโลก และสาระในคำแถลงต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องที่สื่ออยากรู้ เพราะสิ่งที่สื่อต่างชาติอยากได้ยินก็คือ การ confirm ว่าพื้นที่ที่แย่งอธิปไตยกันตรงนั้นเป็นของใคร และใครเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อน คือจุดหลักที่ต้องสื่อสารให้ชัดเจน แต่สิ่งที่เห็นคือการแถลงการต่างๆ ที่ซ้ำซ้อนกันในหลายๆ ฝ่ายของไทย ทั้งรักษาการนายก ทั้งรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ ไปจนถึงศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ต่างคนต่างออกมาพูด จนสำนักข่าวทั่วโลก ไม่รู้ว่าจะต้องฟังใครกันแน่ ทั้งที่สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือกำหนดลงไปให้ชัดเลยว่า ในการสื่อสารระดับทางการ ใครจะเป็นคนพูด และต้องดึงนักวิชาการมาช่วยเพิ่มน้ำหนักด้วย เพื่อให้ได้พื้นที่ไปออกสื่อต่างประเทศเยอะๆ ผ่านการสื่อสารข้อเท็จจริงอย่างน่าเชื่อถือ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนี่มันต้องเป็น one voice One Command เสียงเดียวอาจจะแบ่งบทกันเล่น ถ้าเกิดเสียงทางการคือตรงนี้ ซึ่งจริงๆทำไม่ยากเลย เอาโฆษกกองทัพบก ท่านวินไทยสุวารีเนี่ยเก่งแล้ว ชนกับกองทัพบกเขา แล้วก็เอาสิ่งที่ท่านแถลงเนี่ยขึ้นมาเป็นระดับชาติ แปลเป็นภาษาอังกฤษ ส่งสื่อต่างประเทศ แล้วก็แถลงเป็นภาษาอังกฤษ โดยฝ่ายการเมือง เพราะจริงๆแล้ววันนี้มันต้องเป็นระดับรัฐมนตรีที่ออกมาพูด ระดับรองนายกรักษาการนายกหรือรัฐมนตรีต่างประเทศต้องพูดให้มีน้ำหนัก การแถลงที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับเป็นการแถลงเพื่อแก้ตัวว่าฉันได้ทำตรงนั้นแล้วได้ทำตรงนี้แล้ว มาแก้ตัวกับคนไทยกับสื่อซึ่งมันไม่ได้เป็นเนื้อหาสาระที่เราต้องการสื่อกับต่างประเทศ ของเราฝ่ายการเมืองไม่มีความหนักแน่นเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันทำให้การสื่อสารเราแพ้ ผมขอความหนักแน่นจากฝ่ายการเมือง ถ้าทำไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวซะ เอาคนที่มีความเด็ดขาด ความหนักแน่น แล้วก็มีความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นทางการเมืองต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เร็ว